นี่นะครับเพื่อนๆแล้วเราก็จะเอาเมนทอสนะครับใส่ลงไปในโครกนะครับผม มาดูกันซิว่ามันจะเป็นยังไงครับ ฟังเสียง โครกใหม่ๆเลยนะครับผม พร้อมหรือยังครับพร้อมแล้วเตรียมตัว5 4 3 2 1ไป
แค่นี้
แค่นี้เหรอครับเพื่อนๆ โค้กกับเมนทอสครับผมเดี๋ยวเราไปดูว่า S หรือว่ายี่ห้ออื่นนะครับเป็นยังไงกันไปครับผม กราบสวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง โฟร์โมสตมิวสิค Channel วันนี้นะครับผม เราจะทำการทดลองกับน้ำอัดลมที่อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆในการที่จะเอาเมนทอสนะครับผมใส่ลงไป แล้วดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ เราจะทดลองอย่างเดียวก็ไม่ใช่ช่องโฟร์โมสใช่ไหมครับผม เราจะทำการทดลองแล้วก็แกล้งไอ้คำไปด้วยนะครับผม จากคลิปที่แล้วนะครับผมที่เราแกล้งมันนั่งรถโกคาร์ทนะครับผมแล้วก็กลิ้งข้างถนนสะใจโดยไม่ใช่น้อยมันได้ไป2แผลด้วยกัน <laughs> แม่งหน้าเดียวเลยไม่เปลี่ยนหน้าเลยน้องกู นะครับผมแล้วก็ขอแนะนำตัวนะครับอยู่กับผมตรงนี้ฟลุกฟลิกนะครับชอบแกล้งแล้วก็ นนหน้านิ่ง โดยแผนการวันนี้นะครับผมเราก็จะทำการนำเมนทอสใส่ลงไปในน้ำอัดลมนะครับแล้วก็ไปรับไอ้คำที่บ้านโดยที่ไอ้คำไม่รู้ว่าในน้ำอัดลมมีเมนทอสอยู่ข้างในนะครับผมและไอ้คำก็จะเปิดน้ำอัดลม เสร็จแล้วปุ๊บน้ำอัดลมก็จะพุ่งเข้าหน้า และไอ้คำมันก็จะสำลักนะครับผมอันนี้คือแผนการอันล้ำเลิศคิดว่าไงบีหนู หน้ามึงนิ่งมาก แล้วก็วันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์มีไหมไม่มีนะครับ ก็ยังตามหาสปอนเซอร์อยู่นะครับผมหากใครอยากเป็นสปอนเซอร์นะครับ เดี๋ยวเราทำการทดลองแล้วก็ไปรับไอ้คำกันเลยครับผมไปกัน
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว รออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ ว้าว
สมาชิกในวงนะครับผม
นะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำอะไรแผลงๆกันนะครับผมน้องคำวันนี้ว่าไงครับ ล้มอีกไหมครับ
โอ้โห ดู
<laughs>
เดินกระเพกอะ
โอเคไปกันเลย แล้วเวลาที่รอคอยก็มาถึงนะครับผมโดยการที่เราจะทดลองเอาเมนทอสนะครับ ใส่ลงไปในน้ำอัดลมนะครับผมตามที่เพื่อนๆว่ามันจะเกิดปฏิกิริยาฟู่ขึ้นมานะครับผม ว่ามันจะเป็นได้จริงหรือเปล่าส่วนตัวแล้วผมไม่เชื่อนะครับผม เดี๋ยวเรามาทำการทดลองกันครับผมว่าจะเป็นยังไง เอาละครับเพื่อนๆในขั้นตอนแรกนะครับเราก็ ต้องแกะเมนทอสกันก่อนนะครับผมนะฮะ แล้วก็ใช้สกอตเทปนะครับในการแปะ ให้เมนทอสนะครับเรียงเป็นแถวตรง เพื่อที่จะใส่ได้สะดวกนะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะเมนทอสกันก่อนเลยครับผม ค่อยๆแกะนะครับผมไม่ต้องรีบนะครับ แล้วก็ดึงผ้าเทปมายาวๆนะครับผมเพื่อที่จะแปะให้มันเรียงกันเป็นแถวนะครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับนะครับ แต่ก็จะมาบอกให้ในช่อง โฟร์โมสตมิวสิค Channel นะครับผม แล้วก็จะได้ไปทำทดลองครับถ้าเกิดเราใส่ทีละเม็ดนะครับมันก็อาจจะฟู่ก่อนที่ เราจะได้ปริมาณเยอะๆของเมนทอสนะครับผม นี่ครับเราก็จะได้เมนทอสแล้วนะครับทั้งกองแล้วเราก็เอามาติดใส่ผ้าเทปนะครับผมเพื่อจะให้เป็นแถวนะครับ นี่ครับค่อยๆนะครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ แล้วเราก็เอาผ้าเทปมาปิดอีกชั้นหนึ่งนะครับผมเพื่อให้ มันอยู่ครับผม นี่ครับผมเราเอาผ้าเทปมาปิดอีกชั้นหนึ่งนะครับผม เพื่อที่จะให้เมนทอสมันอยู่กับที่นะครับผม แล้วก็จะได้เป็นแถวนะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับนี่แบบนี้ครับ มันก็จะออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ครับผม โดยที่เมนทอสเรียงกันเป็นแถวยาวเลยนะครับ ไม่มีอะไรที่มาหลุดได้แล้วเราก็จะเตรียมใส่น้ำนะครับผม เดี๋ยวเราทำแบบนี้ทั้งหมด3ชุดแล้วกันนะครับผมเพื่อที่จะได้ครบกับน้ำอัดลมทั้ง3ขวดนะครับผม อย่าลืมนะครับ S นะครับถ้าดูคลิปเราอยู่นะครับก็เข้าสปอนเซอร์ได้นะครับและแล้วเราก็จะได้เมนทอสที่เป็นพวงแบบนี้นะครับผม เขาเรียกเป็นพวงหรือเปล่า
เป็นพวงครับ พวงอาละอุ่น
โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองนะครับเอาเมนทอสใส่ลงไปในนี้นะครับเพื่อนๆนี่
อุ้ยเหี้ย กูเอง
อะไรของมึงเนี่ย ใจเย็นใจเย็น ยังไม่ทันได้ใส่เลยนะครับเพื่อนๆ
โอเคครับ
พร้อมหรือยัง 5 4 3 2 1
พี่แกงพี่คามแกล้งฟุกไหม แต่แกล้งพวกเราหลายคลิปแล้ว
แกล้งอะไรดีวะ
แกล้ง
รู้แล้ว วันนี้เขาทำคลิปไปนี่เว้ยเอาเมนทอสใส่เป๊ปซี่
เออ
เดี๋ยวเอาเป๊ปซี่สาดใส่เลยไม่กลัว เสร็จไหม
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
5 4 3 2 1 ไป
何？お前はもう死んでいる。
โอ้โห
เนี่ยที่เขาขับก็คือเขาจะแกล้ง
เชียวผมจักรยานจะเชียวผม
เมื่อกี้ตกใจไอ้คำโอ้โห
ไปดูในกล้องจักรยานจะเชียว
มันเอาคืนครับผม
เฮ้ยไม่มีตัวเปลี่ยนนะ
แต่แล้วที่เหลือนะครับเดี๋ยวเรามาลองกินกันดู
โอ้โหกล้ากินดิ อร่อยกันนะเนี่ย
ขี้แตก ก็เป็นไงครับผมเพื่อนๆหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเรากระดิ่งดิ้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 งตรงนี้ด้วยนะครับผม คราวหน้าอยากให้พวกเราทำอะไรนะครับหรือว่าจะให้เอาคืนในคำนะครับผม บอกได้เลยครับผม วันนี้พวกเราทีมงานโฟร์โมสตมิวสิคลาไปก่อนสวัสดีครับ